สวัสดีค่ะอ่าตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา ห้า วันผ่านไปที่น้องพริมไม่อยู่บ้านค่ะเขาอะไปเข้าค่ายที่เขาใหญ่กับโรงเรียนเป็นเวลา ห้า วัน สี่ คืน วันนี้วันที่ ห้า แล้วตอนน้องพริมไม่อยู่เนี่ย มันก็เหงามากเลยคือเหมือนกับว่า ปกติอะจะมีเขาคอยนู่นนี่อยู่ใช่ไหมทีนี้มันก็เหมือนเงียบเงียบโหวงโหวง ว่างๆเหรอป๊าป๊ารู้สึกยังไง
ว่างเปล่าว่างเปล่า
ฮะ
ว่างเปล่า
ว่างเปล่ายังไงอะ
ก็
มันมีบางอย่างที่ไม่ต้องทำแล้วเขา
บางอย่างหายไป
ยังไงไปบางอย่างที่ตัวใหญ่มากหายไป <laughs> ก็คือน้องพริมนะคะ ก็คือแม่ก็คิดถึงมากเลยตั้งแต่วันแรกที่ไปละแล้วก็เฝ้ารอนะว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมโอ้ยแบบพอเขาโทรกลับมาทีหรือไลน์มาทีนี่ก็แม่ก็ดีใจโอ้ยป้าป้าเร็วลูกโทรมาแล้วดีใจแล้วก็แบบถ้าเขาเงียบหายไปบางวันเงียบหายไปเลยอ่ะคาดว่าจะร่าเริงแบบบางวันเนี่ยเราก็ดูว่าเออกิจกรรมเขาแน่นใช่ไหมเออเขาอาจจะไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะกำลังลันลาล่าเริงกับเพื่อนอยู่ แม่ก็จะเขียนไปคิดถึงจังเลยเออแม่คิดถึงหายไปเลยนะลูกแล้วก็ส่งรูปหมารูปอะไรไปให้เขาดูใช่ไหมเขาก็จะโทรกลับมาถ้าเขาสะดวกแล้วเขาก็หัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักเราวันนี้หนูทำอะไรทำอะไรเขาก็หัวเราะกันกับมีเพื่อนๆมาแจมพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าทางจะมีความสุขแต่เขาบอกเขาอยากกลับบ้านนะป๊า ใช่เขาเหนื่อย <laughs> เขาบอกว่าหนูเหนื่อยบอกเอ้าทำไมอ่ะก็ไปทำกิจกรรมใช่ไงคือมันกิจกรรมที่ทำมันจะมีเดินป่า ไปดูช้างปางช้างนะเห็นมีไปอาบน้ำช้างเลยนะแล้วก็มีไป ล่องแก่งไปถ้ำไปน้ำตกไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือกิจกรรมเขาแน่นไงเขาก็คงจะแบบเหนื่อยแล้วก็เลยถามเขาว่าผอมลงมั่งไหมเนี่ยดูกิจกรรมแน่นทั้งวันตื่นแต่เช้าแล้วก็แบบเหมือนทั้งวันจริงๆเขาบอกไม่เพราะว่าแบบมันก็จะมีกินไงมีกินตลอดเวลา <laughs> แล้วก็แบบกลางคืนมีแบบ movie night อ่ามี movie night มี pizza night อะไรเดี๋ยวให้เขามาเล่าละกันว่าเป็นยังไงวันนี้จะกลับแล้วเดี๋ยวจะไปรับแต่เผอิญเดี๋ยวบ่ายนี้ป๊ามีประชุมเนี่ยดูดิแต่งตัวจะไปประชุมกับลูกค้าอยู่นะ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวป๊าจะไปส่งแม่ที่บ้านใหม่แล้วเดี๋ยวตอนไปรับแบบแม่จะไปกับอากงให้อากงขับรถให้ใช่ไหมแล้วแม่ก็จะไปรับน้องพริมแล้วก็ดูซิว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมป๊า ของที่ให้ไปจะกลับมาครบไหม
กล้องฟ้าไม่น่าจะ
กล้องป๊าจะยังอยู่ไหม
มันไม่ได้ใช้ด้วยใช่ไหม
เขาบอกว่ามันเป็นภาระแม่บอกแล้วตั้งแต่ก่อนไปว่าอย่าเอาไปมันจะเป็นภาระเพราะดูแล้วจากกิจกรรมเขาว่าเขาไม่น่าจะพกได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เอาลองเอาไปเผื่อๆไงพิมพ์ก็บอกว่ามีการฝากครูไว้แล้วก็วันหลังๆก็เหมือนไม่ได้เอาลงมาจากห้องอ่ะเพราะว่ามัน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 ไม่สะดวกห้องนอนเขาแม่แอบเห็นนะคือตอนเขาวิดีโอคอลมาก็แบบไหนๆขอดูหน่อยว่าอยู่ยังไงอ่ะก็ดูเป็นสุขสบายเนาะ ดูสุขสบายดูไม่ลำบากเลยไม่เหมือนตอนแม่ไปเข้าค่ายเด็กๆอันนั้นแบบโหโหดกว่านี้เยอะ มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ไม่ เด็กๆจากเขาใหญ่น่าจะยังไม่มาแน่เลยอะไม่เห็นมีรถทัวร์เลยเนาะเวลาประมาณสี่โมงเย็นสี่โมงเย็นมาแล้ว จะจะเห็นเราไหมเนี่ย นี่ไง มาแล้วมาแล้ว เข้าโรงเรียนกันไปก่อนก็ให้เข้าโรงเรียนก่อนนะคะกลับมาถึงบ้านแล้วก็กิน
กิน กินทาโกยากิ
ทาโกยากิไปหกลูกแล้วก็สตรอเบอรี่
แล้วก็น้ำสตรอเบอรี่ปั่นที่ป้าทำให้
ที่ป้าทำเป็นยังไงบ้างหัวนี่คือดูแฉะแล้วก็กระเป๋า นั้นเอ่อเละไปเป้เพราะว่า
ก็เพราะว่าไปเล่นสวนน้ำมาค่ะแล้วก็ชุดว่ายน้ำใส่เข้าไปเลย
แล้วก็เอา พอหาถุงพลาสติกไม่เจอทั้งนั้นที่แม่ใส่ไว้ในกระเป๋าใหญ่แล้วแต่ไม่ได้เตรียมออกมาใช่ไหม
ไม่ได้เตรียมออกมาค่ะ
อ่าแล้วอะไรสูญหายบ้างรายงานด่วน
กล้องอะไรอะไรเล่นก็แจ็คเก็ตที่เป็น เออแจ็คเก็ตที่แม่ให้ไปนะคะสีขาวหนูลืมไว้ที่ห้องแค่นี้เลยไม่มีอะไรหายแล้วค่ะ
เดี๋ยวแล้วเราจะได้คืนไหม
ไม่รู้
แล้วเป็นไงบ้างคิดถึง
โหเหนื่อยมาก
คิดถึงบ้านไหม
คิดถึงบ้านอยากกลับบ้านมาก
คิดถึงอะไรบ้างที่บ้าน
คิดถึงยองคิดถึงป้าคิดถึงแม่คิดถึงเตียงที่บ้านเตียงที่นู่นแข็งมากเหนื่อย
นอกจากหมา <laughs> แม่เห็นอยู่ห้องสุขสบายมีเตียงสองชั้น
แข็งมากแข็งแบบเป็นไม้แบบปูนซีเมนต์
อืม โอ้ก็อย่างนี้แหละตอนนั้นแม่ไปเข้าค่ายตอนเด็กๆนี่คือต้องปูเสื่อนอนกับพื้นนะ อันนี้ยังมีฟูกแต่ฟูกแข็งใช่ไหม
แข็งแบบแข็งมากเหมือนไม่ใช่ฟูกอะค่ะ
แล้วขาคือดู โดนอะไรเนี่ย
ก็อันนี้ตอนไปปีนถ้ำปีนถ้ำปีนถ้ำส่วนอันนี้ก็เป็นยุง
ฮะ นี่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 โดนทากเกาะไหม
ไม่มีทากเลยไม่มีทากเลยที่ไปเจอเพราะว่ามันเป็นหน้าแห้งนะคะ
มีใครโดนไหม อ๋อหน้าร้อนอืม
หน้าร้อนหน้าแห้ง
ไม่เหมือนในตอนที่เราไปเขาโศกอันนั้นกูกระโดดเกาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยนะ
อืม ปึ๊บปึ๊บ
อ่ะแล้วมีกิจกรรมอะไรที่ชอบที่สุด
พิซซ่านะกินพิซซ่าค่ะครูก็ให้สั่งพิซซ่าแล้วก็กินมาสองคนต่อหนึ่งถาดแต่ถาดเล็กนะคะไม่เหมือนถาด
พิซซ่าไนท์ เอ่ออันนี้คิดถึงป๊าเนี่ยป๊ายังไม่มาป๊าไปประชุม
คิดถึงป้าไปประชุมแต่ว่า
อ่าอ่าเดี๋ยวรอป๊าอยู่เนี่ยเดี๋ยว
หนูคิดถึงป้ากับแม่มากค่ะ
แม่ก็คิดถึงบ้านเงียบเหงาป๊าบอกมันโหวง
นั่นจริงเหรอคะ
โหวงโหวงโล่งโล่งเหมือนมันอะไรมันหายไปไง
อ้าว
พี่สาก็บอกว่าน้องพิมพ์ไม่อยู่มันเงียบไปหมดเลยเนอะพี่กวาง
อ้าวจะปกติหนูอยู่เสียงดังเหรอคะ
มาแล้วแล้วป๊ากลับมาจากประชุมแล้ว <laughs> โอ้ยคิดถึงอ่ะเปล่า
โห
ป๊าคิดถึงลูกอ่ะ
โอ้โห้
โอ ย
แล้วใครพาหนูนอน
เออใครจะเกาหลังให้เนี่ยไม่มี
หนูนอนเอง
จริงอ๋ออย่างนี้กลับมาก็ไม่ต้องเกาหลังค่ะเนาะ
ต้อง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 
ทำไมหัวแชร์อย่างเงี้ย
ใช่ไหม เละไปเล่นสวนน้ำมาไงไปเล่นสวนน้ำมา
ก็ไปสวนน้ำมา
อืม ตัวใหญ่ขึ้นไหมเนี่ย
ใหญ่ใช่ไหม
เนี่ยเราดูดิอ่ะถ่ายกับแม่สิตัวใหญ่ขึ้นไหม ตัวใหญ่ตัวสูงกว่าแม่เยอะ อืมว่าไปเที่ยวกับป้าแม่กับไปเที่ยวแบบเนี้ยไหนสนุกกว่าเขาบอกแบบนี้เพราะว่ามันมีเพื่อน
ไม่เอาจริงไม่ใช่แบบไปเที่ยวแบบนี้แต่อยากไปเที่ยวกับเพื่อนมากกว่าพ่อ
อ๋องั้นแบบอย่างเวลาที่ไปเที่ยวทริปเขาศกกับเพื่อนเยอะๆงั้นสนุกใช่ไหม
ก็สนุกเพราะว่าเพื่อนทำอะไรได้หลายอย่างกว่าแบบ
ทำไมอ่ะ ลืม
อ๋อ
คิดถึงหรือเปล่า
ก่อนเร็ว
แต่จิใช่ไหมอยู่คนเดียว
จีอยู่คนเดียว
อืมคิดถึงเลยจ้ะ
แล้วจ๋าไม่มีเพื่อนเล่นเลยเอาโป๊อีกเอา
แต่เล่น
ตกลงคิดถึงหรือเปล่าพี่พิมพ์อ่ะ
คิดถึงแต่เล่นกับจี
จีเออเล่นกับจีอ่ะปรับมามาห้าวกันใหญ่ละ
อ้าว อ่าไป โอ้ยคิดถึงจังเลย
ไหนยอง คิดถึงพี่พิมพ์เปล่า
คิดถึงเปล่า
ไม่ยองบอกว่าไม่
คิดถึงสิเนาะคิดถึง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 
โมอ่ะให้ให้โมออกมาเร็วปล่อยโม
หม้อมาแล้วหม้อ ดูดิหม้อยิงตัวใหญ่เลย
อืม
อ้าววิ่งไข่ก็ไปแล้ว
โม โมไม่ได้คิดถึงพี่พิมพ์โมโมคิดถึงขนม
หม้อ อืมคิดถึงขนม
เดี๋ยวป้ามาโมจะไปหาป้ามากกว่าพิมพ์อีกรู้ป่ะอืม
จริงเหรอคะ ยังคิดถึงหนูมากเลยอ่ะ หืม